ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพอดีมาบอกวิธีการป้องกันการโดนแฮ็กเนาะโดนแฮ็กข้อมูลในมือถือเรา ทำสองวิธีเนี้ย สามารถป้องกันได้ระดับหนึ่งเลยแหละครับ วิธี เวลาเขามาแฮ็กข้อมูลแฮ็กอะไรในมือถือเราเนี่ย เราสามารถป้องกันได้ เราสามารถตรวจสอบได้ มาผมพาไปดูผมพาไปทำ ตามมา ก็ เรื่องการแฮ็กข้อมูลเนาะ พอดีเราจะทำยังไง เราจะป้องกันยังไงนะครับ เราจะทำยังไง เราจะป้องกันยังไง ไม่ให้เขาเข้ามาแฮ็กข้อมูลเรา ก็ เพราะทุกวันนี้มิจฉาชีพมันก็เยอะเนาะ เราไม่รู้จะทำยังไง ก็ผมก็มีวิธีเล็กๆน้อยๆมีวิธี พอที่จะ บอกแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็เพื่อนๆก็ตามมาดูเนาะตามมาดูเดี๋ยวผม พาไปทำเพื่อนๆคนไหนที่ อันนี้ก็ทำตามผมเลยก็ได้นะทำตามผมเลย เพราะว่าจะได้เข้าใจมาครับ เพื่อนๆเข้าไปที่ เว็บไอตัวนี้นะGoogle Chrome ตัวนี้นะ เข้าไปเลยกดเข้าไปเลยนะ กดเข้าไปเลยปุ๊บเนี่ยกดเข้าไป แล้วทีนี้เพื่อนๆไปกดที่ จุด3จุดข้างบน จุด3จุดข้างบนนะ กดเข้าไปเลยปุ๊บจุด3จุดข้างบน แล้วทีนี้ เพื่อนๆไปตรงที่ ตั้งค่า เพื่อนๆไปที่ตั้งค่าข้างบน นะ ไปที่ตั้งค่าข้างบน แป๊บหนึ่งนะ เพื่อนๆไปที่ตั้งค่านะ ไปที่ตั้งค่า กดเข้าไปเลยนะ ที่ตั้งค่านี้นะ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลย กดมาที่ตั้งค่าปุ๊บใช่ไหม แล้วทีนี้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นไปหา คำว่า ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วทีนี้ไปหาคำว่าSafe Browsing ตัวนี้นะ Safe Browsing โอเค กดเข้าไปเลยนะ กดไปเลย เห็นไหมครับ มันจะมีการตั้งค่าอยู่ มันจะมีอยู่3หัวข้อใหญ่ๆ หัวข้อแรก การป้องกันที่ปรับปรุงแล้ว หัวข้อที่2 การป้องกันแบบมาตรฐาน หัวข้อที่3 ไม่มีการปกป้องไม่แนะนำ นะ หัวข้อใหญ่ๆก็เขาให้เราติ๊กกันแหละ เราก็ไปติ๊กอันเนี้ยอันแรก ก็คือเราเข้าไปตั้งค่าอันแรกนี่แหละเข้าไปตั้งค่าตัวเนี้ยก็คือการปกป้องที่ปรับปรุงแล้ว ก็คือถ้าเราไป ตัวเนี้ย ก็คือเราไปบล็อกมันไว้ไม่ให้มันเข้ามา แฮกข้อมูลเราได้เราไปบล็อกกันไว้ไม่ให้มันเข้ามา ดูข้อมูลเราได้แหละ แล้วทีเนี้ย พอเราเข้าไปบล็อกปุ๊บเนี่ยนะกดเข้าไปเลยนะ แล้วทีนี้เรากลับไปตรวจสอบว่าสิ่งไหนที่เรายังไม่ทำบ้างอันนี้ เรากลับไปตรวจสอบนะกลับไปตรวจสอบดูแต่ที่จริงเราบล็อกกันไว้แล้วล่ะ เรา save ไปแล้วเรา save ไปแล้วเรา save แล้วเนี่ย safe browsing เรา save ไว้แล้ว save คือป้องกันไว้แล้วระดับหนึ่งป้องกันไว้แล้วป้องกันข้อมูลไม่ให้รั่วไหลเลยนะอะไรประมาณนี้ เรากลับขึ้นไปตรวจสอบทีนี้ กลับไปตรงที่ตั้งค่านะครับกลับไปตรงที่ตั้งค่าเลยเนี่ยตรงที่ตั้งค่าเนี่ย ก็ มาข้างล่างมาหน้าแรกเลยหน้าตั้งค่า มาคำว่าหาคำว่าการตรวจสอบความ ปลอดภัยการตรวจสอบความปลอดภัยนะทีนี้นะ กดเข้าไปเลยครับ กดเข้ามาปุ๊บมันจะบอกว่า ตรวจสอบเลย ตรวจสอบเลยนะตรวจสอบเลย ผมก็กดตรวจสอบเลยแหละ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ตัวไหนที่ในเครื่องมือถือ ตัวไหนที่เรา มีปัญหาอยู่มันจะโชว์ขึ้นมาบอกเลยว่าเฮ้ยคุณยังไม่ได้ทำอันนี้นะอะไรประมาณนี้ ส่วนเครื่องหมายถูกต้องเนี่ยก็คือคุณทำเรียบร้อย คุณทำแล้วป้องกันแล้ว แต่อันไหนที่คุณยังไม่ป้องกันก็คือมันก็จะบอกเลย ถ้าเราอยากรู้อยากเห็นเราก็กดเข้าไป แล้วก็ไปทำนั่นแหละมันก็จะ เป็นการว่า ทำป้องกันหลายชั้น แต่ตัวเนี้ย เรา save แล้ว เรา save เราบล็อกแล้วนะเราป้องกันแล้ว ตัวที่ผมบอกเมื่อกี้ตัวสุดท้าย นั่นแหละเรา save แล้วเราป้องกันแล้ว ไม่ให้มันแฮกข้อมูลเราได้แล้ว นี่แหละ คือตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วคือเรา save แล้วเราป้องกันได้เยอะแล้วป้องกันถือว่าโอเคแล้ว นั่นแหละส่วนตัวนี้เพื่อนๆอยากเข้าไป ทำก็เข้าไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอน ก็วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ ถ้าเผื่อใครเห็นว่าคลิปนี้ดีก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ คนทำคลิปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากไอ้คอมเมนต์ด้วย ก็ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ